วันนี้ผมได้นัดนักดูดาวและนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ มาร่วมกันถอดปริศนาฝาผนังที่อยู่ในพระอุโบสถวัดราชนัดดารามวรวิหารแห่งนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยภาพของท้องฟ้า เทวดาและกลุ่มดาวต่างๆ มาดูกันว่าพวกเราจะค้นพบอะไร วัดราชนัดดารามวรวิหารแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีความประสงค์ที่จะสร้างเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีครับ โดยที่พระองค์กำหนดให้มีโลหะปราสาทเป็นสิ่งสำคัญของวัด ทรงส่งสมณสงฆ์ไปยังศรีลังกาเพื่อสำรวจและวัดขนาดของโลหะปราสาทที่นั่น โดยหวังจะใช้เป็นต้นแบบของการสร้างโลหะปราสาทขึ้นที่วัดแห่งนี้ครับ อย่างที่บอกนะครับเรานัดหมายนักดูดาว แล้วก็นักวิชาการด้านศิลปะประวัติศาสตร์ มาถอดรหัสจิตรกรรมฝาผนัง วัดราชนัดดารามด้วยกันนะครับ แต่ละท่านก็ได้ใช้เวลาในการสำรวจตรวจตราว่าจิตรกรรมฝาผนังที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราเอาภาพในสายตานักดูดาว ในสายตานักวิชาการ และผมซึ่งเป็นนักอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ มาประกอบกันแล้วเนี่ยจิตรกรรมฝาผนังวัดราชนัดดารามกำลังพูดอะไรกับเรา ขอเริ่มต้นที่นักดูดาวพี่อัดครับ
ครับ ตอนมาครั้งแรกนี่ รู้สึกแปลกใจมากครับเพราะเราไม่เคยเห็น
ครับ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์วัดเนี่ยมีภาพดาวลักษณะแบบนี้
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่ามันมีความหมายที่พิเศษมากๆนะครับ อย่างแรกนี่คือว่าจะมีภาพกลุ่มดาวที่เราเรียกว่ากลุ่มดาวนักษัตริย์
อืม
27 กลุ่ม
ครับ
ขออธิบายคำว่านักษัตริย์นิดนึงนะครับ
ดีครับเราสองคนไม่รู้เรื่องเลย
เราอาจจะได้ยินคำหนึ่งที่ความหมายใกล้เคียงกันคือคำว่านักขัตฤกษ์
ใช่
อืม
เช่นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับคำว่านักขัตเนี่ยก็แปลว่าดาว
ครับ
หรือว่าถ้าเฉพาะก็คือหมายถึงดาวฤกษ์
มันคือคำเดียวคำว่านักษัตรนั่นแหละ
อา
แผงสอเป็นขอไข่
คำว่าฤกษ์ก็คือว่าเวลา ที่ดีเวลาที่เหมาะสมที่เราจะทำอะไรบางอย่าง
อื
มีฤกษ์ดีนักขัตฤกษ์คือว่าฤกษ์ที่เกี่ยวกับดวงดาว
ม ครับ
การแบ่งกลุ่มดาวบนท้องฟ้าเนี่ย
ครับ
แบบไทยทั้งหมดเป็น 27 กลุ่มด้วยกัน ซึ่งความคิดนี้เราได้รับมาจากทางอินเดียก็อีกทีนึง
อินเดียค่ะ
วิธีการแบ่งกลุ่มดาวเขาก็ดูว่าช่วงที่ดวงจันทร์ผ่านแถวๆเนี้ย มันมีดาวอะไรสว่างบ้างก็แบ่งกลุ่มซะดวงจันทร์ก็เคลื่อนที่ไปรอบๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอครบ
ที่
12 เดือนครับดวงจันทร์ก็กลับมาที่เดิม
กลับมาที่เดิม
อืม
อย่างเงี้ยในหนึ่งรอบก็คืออันนี้ว่าเป็น 360 องศาก็ได้
ค่ะ
อืม
วงกลมหนึ่งเนี่ยก็แบ่ง 360 องศาเป็น 27 ส่วนด้วยกันเท่าๆกัน 27
ครับ
อืม
ส่วน
อืม
แต่ขณะเดียวกันวงกลมเดียวกันเนี่ย ถ้าเราดูจากพระอาทิตย์เป็นหลักเราจะแบ่งเป็น 12เรียกว่าจักรราศี
ค่ะ อือฮึ
อืม
ก็คือว่ามันก็จะมีซ้อนทับกันอยู่แบ่ง 27 ก็ได้หรือว่าแบ่งเป็น 12 ก็ได้ เพราะ 27 เนี่ยก็จะมีซ้อนทับอยู่ว่าบางราศีหนึ่งก็อาจจะมีนักษัตริย์อยู่ 2 3 หรือว่ามีแบ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแทรกกันไป
อ๋อเข้าใจแล้วเพราะเวิ้งท้องฟ้าเนี่ยมีทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์
ใช่
โคจร
ก็เลยจะมีการทับกันของกลุ่มดาว
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็จะไปด้วยกัน
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ ในสมัยก่อนเนี่ยตำแหน่งดาวนักษัตริย์ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเราให้ความสำคัญมาก
อืม
กลุ่มดาวนักษัตริย์แต่ละกลุ่มดาวเนี่ยก็จะมีความหมายว่าอันนี้เป็นฤกษ์ดีฤกษ์ไม่ดีถ้าดวงจันทร์มาอยู่ตรงนี้หรือจะมีดาวเคราะห์ดวงอื่นมาอยู่ตรงนี้ จะตีความว่าอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับแล้วมาที่นี่ปุ๊บเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นกลุ่มดาวนักษัตริย์ถ้ามองไปทางองค์พระประธานเนี่ยก็จะอยู่ทางด้าน
ทางขวาของพระประธาน
ทางขวาองค์พระประธานนะครับ
เป็นพระอาทิตย์
ดวงอาทิตย์อยู่ข้างบนด้วย
ครับ
นะครับเนี่ยจะเป็นวงกลมสีแดงใหญ่ๆด้านบนแล้วข้างล่างนี่จะเป็นกลุ่มดาวนักษัตริย์
อืมๆ เห็นชัด ค่ะ
เรียงขึ้นไปนะครับแล้วก็การเรียงนี้น่าสนใจมากคือเรียงตั้งแต่กลุ่มดาวนักษัตริย์ที่1นะครับทางด้านทิศตะวันออกของโบสถ์เนี่ย 1
ครับ
อา
2 3 4แล้วก็เรียงขึ้นไปปุ๊บก็ไล่ลงมาข้างล่างเรียงขึ้นไปใหม่5 6 7 8 9แล้วก็10
อืม
11 12 13พอ
ครับ
อืม
เรียงหมดกลุ่มดาวทั้งหมดมี27กลุ่มก็เรียงไปครึ่งหนึ่งก่อนอีกครึ่งหนึ่งก็กลับมาเรียงทางด้านทิศตะวันตกของ
อืม ครับ
ค่ะ
โบสถ์นะครับก็14แล้วก็ไล่ลงไปจนถึงกลุ่มดาวนักษัตริย์ที่27
ทำไมหนึ่งเริ่มที่เมษ
เออ
มันมาจากการที่ว่าในสมัยโบราณเนี่ยราศีเมษเป็นช่วงที่กลางวันกลางคืนเนี่ย ยาวเท่าเทียมกัน
อืม
เราเรียกว่าเป็นวันวิสุวัต
อืม
ครับ
ก็ถือเป็นวันสำคัญในทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ เพราะในปีหนึ่งจะมีวันวิสุวัตอยู่แค่2วันเมื่อประมาณหลายพันปีก่อนเนี่ย วันวิสุวัตเนี่ยจะไปอยู่ประมาณเดือนเมษา ก็คือในราศีเมษแต่ทุกวันนี้ก็คือว่า โลกเรามันมีการส่ายมันกระลวนลูกข่างครับมันมีการส่ายออกไปนิดนึงทำให้วันพรุ่งนี้มันขยับไป
อืมอืม
ครับ
เป็นวันที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงทิศตะวันออกเป๊ะแล้วก็ตกตรงทิศตะวันตกเป๊ะ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับเพราะปกติดวงอาทิตย์จะไม่ตกตรงเป๊ะจะเยื้องไปทางเหนือบ้าง
จะเยื้องไป
ที่มันทำให้กลางวันกับกลางคืนเท่ากัน
ทางใต้
เท่ากัน
ใช่มีปีนึงมีแค่2วันเองก็คือเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับแต่ว่าในทางโหราศาสตร์ก็ยังใช้จุดนี้เป็นจุดสำคัญเขาเรียกจุดเริ่มต้นราศีเมษก็จะเป็นจุดสำคัญมากในทางทั้งทางโหราศาสตร์และทางดาราศาสตร์
ใช่ 2 วัน อืม
ครับ
พวกนี้ในการทำนายพยากรณ์ต่างๆก็ใช้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงบนท้องฟ้า
ครับ
มันก็คือเราเริ่มต้นกลุ่มดาวนักษัตริย์ที่1เนี่ยที่กลุ่มดาวอัศวินี
ครับ
นะครับหรือกลุ่มดาวม้าอยู่ในราศีเมษ
อืม
ถ้าเกิดเรามองไปที่ภาพจิตรกรรมเนี่ย ผู้วาดเนี่ยช่วยเราอย่างมากเพราะว่ามีคำบรรยายว่าเป็นกลุ่มดาวอะไรคือถ้าไม่เขียนปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้มันคืออะไรเราอาจจะนึกว่าเป็น
เป็นบันทึกบอกไว้ ครับ
อืม
เทวดามาชุมนุมกันเฉยๆนะครับแล้วก็
ครับ
ก็คืออันนี้
ถ้าเกิดเราดูพวกตำราดาวหรือว่าพระในสมุดไทย ที่มีอธิบายเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มดาวในทางโหราศาสตร์หรือกลุ่มดาวนักษัตริย์เนี่ย เขาก็จะว่าเป็นจุดๆเฉยๆแต่ที่นี่แปลก
ครับ
อืม
เพราะว่าเป็นภาพกลุ่มดาวแต่ไม่เห็นดาวเลยไม่มีดาวเลย
เป็นกลุ่มเทวดา แล้วก็จะมีหัวหน้ากลุ่มเนี่ยถือธงอยู่นะครับ
เทวดา ใช่ครับ ใช่ครับ น่าสนใจ
ในทางจิตรกรรมเนี่ย
ครับ
มันทำหน้าที่อะไร
ในส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าการวาดภาพลักษณะแบบนี้เพื่อให้สัมพันธ์กับภาพอื่นๆนะครับแล้วก็รวมทั้งลักษณะอื่นๆในวัดด้วย
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าที่วัดราชนัดดาเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยแล้วก็อาจจะมีแห่งเดียวในโลกก็คือโลหะปราสาท
ครับ
เป็นประธานหลักของที่นี่ โลหะปราสาทเนี่ยถ้าเรามองก็เหมือนเป็นภูเขาและจะเปรียบเทียบว่าเป็นภูเขาพระสุเมรุก็ได้นะ
ครับ
ตัวของภาพจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยก็จะสนับสนุนแสดงว่านี่มันเป็นเรื่องของจักรวาลมันมีเขาพระสุเมรุตรงนี้จักรวาลก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ภาพจิตรกรรมหลังองค์พระประธานก็จะเป็นภาพโปรด พระพุทธมารดา
ครับ
นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเสด็จจากสวรรค์ดาวดึงส์
อืม
ตอนเสด็จจากดาวดึงส์ทั้ง3โลกก็เปิดแล้วก็เห็นท้องฟ้าเห็นดาวเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีเทพชุมนุม
ครับ
ถ้าเรามองไปทางด้านเทวดาที่เป็นภาพกลุ่มดาวนักษัตริย์เนี่ยจะเห็นว่าเทวดาใหญ่เล็กไม่เท่ากัน
ครับ
แล้วบางองค์ก็ถือธง
ครับ
นะครับ
อืม
อันนี้ผมสันนิษฐานว่าองค์ที่ถือธงเนี่ยน่าจะเป็นดาวที่สว่างที่สุด
อืม
ของกลุ่มดาวนักษัตริย์นั้น
ของกลุ่มนั้น
นะครับน่าจะ
อืม
เพราะว่า
ไปอย่างนั้น
ในทางจิตรกรรมก็จะมีประภามณฑลอยู่ที่ศีรษะด้ว่ยนะครับ
นี่ไงใช กำลังมองว่าจะมีความพิเศษกว่าองค์อื่นๆในกลุ่มนั้นทั้งหมด
ใช่
ทุกอันเหมือนกันเลย
ครับ
เทวดาบางองค์ที่ถือธงเนี่ยจะมีรัศมีออกมาด้วย
อ่
ครับ
น่าจะเป็นดาวที่สว่างมากๆอย่างเช่น
า
อืม
มีกลุ่มดาวนักษัตริย์โลหินีข้างบนใกล้ๆดวงอาทิตย์นะก็จะมี
อืม
ครับ
ค่ะ
องค์หนึ่ง ที่แบบมีรัศมีสว่างออกมาน่าจะเป็นกลุ่มดาวที่สว่างมากๆในกลุ่มดาวนักษัตริย์นั้น
ครับ
แล้วจะมีบางองค์ที่อยู่หลังเมฆเลยเห็นแค่ครึ่งองค์นะครับ
ครับ
อืมอืม
เมฆบังคือถ้าเราไปดูภาพกลุ่มดาวนักษัตริย์ ที่วาดเป็นจุดดาว
ค่ะ
จะเห็นว่าจำนวนของจุดดาวที่เราดูอย่างนักษัตริย์แรกก็ได้อัศวินีเนี่ย
เมฆ
อ่านเมฆ
เวลาวาดเป็นจุดกลุ่มดาวเนี่ยจะมีอยู่5บางตำราก็มี7ดวง แต่นี่เราดูว่าโอ้โหมีเยอะมากนะครับนับไปเถอะ
ครับ
เกินอ่ะ
ถ้านับจำนวนเทวดาที่ปรากฏ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 องค์ด้วยกัน
12 เออ
มันเกินนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองเฉพาะเทวดาที่เป็นองค์ที่ใหญ่แล้วเห็นเต็มตัว
อืม
มันจะเป็นรูปเหมือนกับกลุ่มดาวนักษัตริย์ที่เราวาดเป็นจุด
อืม
ส่วนเทวดาที่เราเห็นแค่ครึ่งตัวหรือมีเมฆบังเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพที่เอามาประกอบเฉย
อืม
ครับ
อาจจะไม่ใช่ดาว
ให้มันเกิดความสมดุลใน
จริงๆบนท้องฟ้าด้วยซ้ำไป
ให้ครบ
พื้นที่ อาจารย์กุ้งเห็นอะไร
ตกใจฮะก็เห็นดาวอยู่นี่ไง
อาจารย์กุ้ง ในสายตานักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ศิลปะสถาปัตยกรรมเนี่ยอาจารย์กุ้งเห็นอะไร
สถาปัตย์ ตอนที่เข้ามาดีกว่านะคะพอเข้ามาครั้งแรกๆเลยอ่ะประทับใจอันแรกเลยคือประทับใจพระประธานก่อน เพราะว่าท่านงามเหลือเกิน ประหนึ่งเรานั่งอยู่หน้าพระพุทธเจ้าจริงๆอะค่ะนะคะเพราะว่า งามแบบสงบนิ่งแล้วก็เมื่อมองไปรอบๆเนี่ยเราจะเห็นความสัมพันธ์ที่เชื่อมระหว่างจิตรกรรมกับสถาปัตยกรรมอย่างชัดเจน นี่แค่
ตัวพระประธานในวัสดุก็สำคัญ ขุดเจอทองแดงที่บ้านจันทึกแขวงเมืองนครราชสีมา
เป็นยังไงคะพี่ปู
รัชกาลที่3ก็ให้เอามาหล่อเป็นพระพุทธรูปสององค์องค์หนึ่งอยู่ที่วัดเฉลิมพระเกียรติ อีกองค์หนึ่งอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นการประเดิมศิลป์แรกของแผ่นดิน ก็เอามาทำเป็นพระพุทธรูปสององค์ พระชวีท่านก็งามมากนะครับผิวงาม
งามมากงามมาก แล้วก็สัดส่วนทุกอย่าง สุนทรียะของการมองพระพุทธรูปองค์นี้คืองามเหลือเกินนะคะ คราวนี้เนี่ยเมื่อท่านนั่งประดิษฐานอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยตอนที่กุ้งเข้ามารู้สึกแปลกก่อนอันแรกปกติก็คือรูปที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์เนี่ยปกติตามผังเนี่ยจะอยู่ด้านหลังพระประธานแต่ปรากฏว่าที่นี่เนี่ยมาอยู่ด้านหน้า นะคะแต่ก็ไม่ได้แปลกใจนานเพราะว่าพอไปดูตรงนี้เนี่ยก็อ๋อนั่นคือตอนที่ท่านเสด็จขึ้นไปเทศอยู่บนนั้นก็คือเทศเสร็จโปรดพุทธมารดาเมื่อเทศเสร็จก็เสด็จขึ้นด้านนู้นแล้วก็เสด็จลงด้านนี้
ครับโปรดพุทธมารดา ขึ้นด้านโน้นแล้วก็เสด็จลงด้านนี้เป็นวงโคจรเหมือนกัน
ใช่ แล้วเมื่อข้างๆเนี่ยเป็นดาวซึ่งตอนแรกอ่ะเพิ่งลืมอ่าน <laughs> เลขมันก็มองเห็นเป็นเทวดาเต็มไปหมดเลยแล้วก็สักพักก็ตกใจว่า ทำไมเทวดาบางส่วนเนี่ยหันไปหาพระพุทธเจ้าบางส่วนกำลังลอยไปลอยมา
ครับ
ก็พอเริ่มอ่านเนี่ยก็เลยอ๋อคือกลุ่มดาวนี่เองแต่ก็ไม่ได้เข้าใจในฐานะนักดูดาวนะคะ อ๋อแล้วก็มีอันหนึ่งก็คือวัดเนี้ย เห็นพระอาทิตย์และพระจันทร์ชัด และก็อยู่ด้านข้างของผนังซึ่งไม่เหมือนกันกับวัดอื่นๆที่พระอาทิตย์และพระจันทร์จะไปอยู่ด้านหลังพระประธานตามภูมิผังภูมิจักรวาล
ผังภูมิจักรวาล ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเชื่อมสถาปัตยกรรมก็เลยเหมือนกับว่าเราเข้ามาในเวิ้งจักรวาลจริงๆเห็นทุกสรรพสิ่งแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของบานประตูหน้าต่าง ตอนแรกก็ไม่เห็นอีกค่ะเพราะหน้าต่างเขาเปิดหมดภาพมันไม่เห็นค่ะแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวลองเปิดดูเล่นๆซิพอเปิดมาปุ๊บอุ๊ยเทวดา
แต่ภาพมันก็จะถูกปิดไว้ เต็มเลย
อุ๊ยเทวดาเต็มเลย คือเทวดาเนี่ยเรารับอิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูในอินเดียใช่ไหมคะก็จะมีเทวดาฮินดูมีพระศิวะมีพระนารายณ์ในแถวๆนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเทวดาไทยพี่ปูที่บางครั้งเนี่ยชื่อไม่ค่อยคุ้น
ครับ
ก็เจออยู่หลายองค์ซึ่งก็เชื่อมโยงได้กับที่พระอุโบสถวัดสุทัศน์ที่เคยไปมา
ซึ่งก็จะเขียนภาพเทวดาอยู่หลังบานหน้าต่างเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เหมือนกับท่านมาปกปักรักษาอยู่ในเวิ้งจักรวาลเข้าไปอีกนะคะสรุปนั่งเนี่ยมากันครบเลย
ครับ
ค่ะ ของพี่ปูเป็นไง
ผมเนี่ยมาตอนแรกเนี่ยมุ่งไปที่โลหะปราสาท
อืม
แต่พอเดินเข้ามาในนี้ปุ๊บเนี่ยเข้าใจเลยว่าทุกอย่างเนี่ยเล่าเรื่องเป็นเพลงเดียวกัน
อ่า
ก็คือหลังพระประธานเป็นโปรดพุทธมารดา หน้าพระประธานเป็นเสด็จลงจากดาวดึงส์นั่นคือช่วงเวลาของการเข้าพรรษา
อ่า
คือทันทีที่พระเจ้าขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์เนี่ยด้านล่างพระสงฆ์ต้องอยู่จำพรรษาที่หนึ่งที่ใด ไม่เคลื่อนที่ไปเหยียบย่ำข้าวกล้าอย่างที่เราเรียนและท่องกันมา
3 เดือน3 เดือน
3 เดือนครับหลังจากนั้นจึงเสด็จลงจากดาวดึงส์ก็เป็นช่วงออกพรรษาที่เรามาตักบาตรเทโวโรหณะ
ค่ะ อืม
ทีนี้โลหะปราสาทเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยศรัทธาของพระนางวิสาขา ซึ่ง เห็นว่าหน้าฝนเนี่ยพระอยู่ตามถ้ำตามใต้ต้นไม้เนี่ยเปียกปอนไปด้วยน้ำฝน
อ๋อ
จึงสร้างอาคารหลังหนึ่งให้พระอยู่ในช่วงพรรษาเห็นไหมครับว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน โลหะปราสาทให้พระอยู่ในพรรษา
อืม
พระพุทธเจ้าในเวลานั้นไม่ได้อยู่ด้วยแต่ขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์3
มันจะ
เดือนให้หลังเสด็จลงจากดาวดึงส์นะครับนี่เป็นประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2วัดนี้รัชกาลที่3สร้างให้เป็นกุศล
อือฮึ
แก่หลานสาวก็คือพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีซึ่งตอนหลังก็เป็นพระมเหสีของรัชกาลที่4พระนามของท่านคือโสมนัส รัชกาลที่3เลือกใช้ทองแดงจากบ้านจันทึกเพราะว่ายินดีที่แผ่นดินพบสินแร่ จึงฉลองความยินดีด้วยการเอาสินแร่มาสร้างสิ่งที่ประเสริฐคือสร้างเป็นพระพุทธรูป
อืม รูปที่เมื่อกี้พูดถึง
นะครับ เสร็จแล้วในโบสถ์นี้เต็มไปด้วยเทวดามายินดี ในฤกษ์อันดีที่อาจารย์อัดอธิบายซึ่งเดิมผมเนี่ยเข้าใจแค่ว่าภาพท้องฟ้าและเทวดาเหล่านั้นแทนคติเทพชุมนุมเดิมเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบศิลปะไปตามยุคสมัย
อืม อืมอืม
แล้วพอหลังบานหน้าต่างก็คือเทพชุมนุมอีกนะครับเทพชุมนุมที่หนึ่งที่ใดล้วนเป็นที่อันเป็นมงคลและน่ายินดีซึ่งก็คือคำว่าโสมนัส
อื
ถูกไหมครับ
ม
สำคัญที่สุดการเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาจบที่ภาพการเสด็จลงจากดาวดึงส์
ดาวดึงส์อืม
เมื่อเรากำลังจะออกจากโบสถ์เนี่ยภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายที่จะติดตาเราออกไป และการเล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือตอนจบถ้าเป็นภาพยนตร์มันคือตอนจบของภาพยนตร์เป็นบทสรุปทั้งหมดนะครับว่า มงคลฤกษ์ที่น่ายินดีที่สุดเนี่ย คือวินาทีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยให้โลกทั้งสาม เทวโลกมนุษยโลกแล้วก็เปตภูมิเนี่ยก็คือนรกภูมิเนี่ยได้มองเห็นกัน และวินาทีที่มองเห็นกันสิ่งที่น่ายินดีที่สุดเกิดขึ้นคือ
อืม
ปัญญา เทวดาจะได้เห็นว่ามันมีโลกที่แตกต่าง แล้วบนสวรรค์มีต้นปาริชาติให้คุณระลึกได้ว่าคุณมาจากอะไร มนุษย์อยู่ตรงกลางระหว่างโลกสวรรค์กับนรกภูมิเนี่ยได้รู้ว่างั้นชาติปัจจุบันที่ฉันได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ฉันควรทำอะไร
อืม
ถ้าฉันทำกรรมดี destination หรือตั๋วปลายทางของฉัน
เราก็จะได้เป็นในที่ที่ดี
คือสวรรค์
คือภพภูมิ
ถ้าเราทำแต่กรรมชั่วปลายทางเราจะอยู่อีกที่หนึ่ง ไอ้อันนี้มันเป็นรากมาตั้งแต่สุโขทัยที่พญาลิไทปลูกฝังเรื่องไตรภูมิเพื่อสร้างกุศลจิตให้เกิดขึ้นให้มนุษย์เนี่ยเกลียดชั่วกลัวบาปนะครับ
อืม อืม
แล้วก็รักที่จะทำกรรมดี เป็นการสร้าง mindset สมัยใหม่คนชอบใช้คำนี้ว่ามนุษย์มีเข็มทิศของการใช้ชีวิตว่าทำทุกวันให้เป็นทุน
อืมอืม
เหมือนที่ดังตรินบอกว่าเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว
อืม
ทำกุศลไว้เพื่อให้ปลายทางนั้นมันประเสริฐ ขณะที่เปตภูมิก็ได้ระลึกว่าฉันมาอยู่ที่เนี่ยตามโทษทันที่ฉันรับเลยว่าฉันทำอะไรมาฉันถึงตกนรกขุมนี้เพราะนั้นวินาทีนั้นที่ฟ้าเปิดให้เห็นกันหมดเนี่ย ปัญญามนุษย์เปิด ปัญญาเทวดาเปิดปัญญาของสัตว์นรกเปิด เครื่องมือสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาเนี่ยคือปัญญา เหมือนที่นางวิสาขาสร้างโลหะปราสาทเสร็จแล้วเนี่ยนางก็ยืนมองโลหะปราสาท แล้วนางไม่ได้ปลาบปลื้มว่ามีป้ายชื่อฉันอยู่ที่นั่น
อืม
นางนั่งดูพระสงฆ์ที่ไม่เปียกปอนด้วยน้ำฝนด้วยความปีติใจว่าทรัพย์ที่เรามีแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้น่ายินดีพอใจเป็นยิ่งนักคือคำว่าโสมนัส
อืม
ในที่สุดแล้วเนี่ย ความต่อเนื่องตั้งแต่รัชกาลที่3สร้างวัด แล้วก็กำหนดให้มีโลหะปราสาทถึงขั้นส่งพระไปรังวัดที่ลังกาว่ากว้างยาวเท่าไหร่เนี่ยท่านต้องการสิ่งนี้ต้องการให้คนโสมนัสยินดียินดีในอะไรยินดีในโอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์
อืม
ยินดีที่ได้พบพระพุทธเจ้ายินดีที่จะพัฒนากรรมและปัญญาของตัวเองคู่กันไปเพื่อที่ปลายทางก็คือจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ที่นี่แหละ คุณอาจจะไปเป็นเทวดาอยู่ในกลุ่มดาวไหนก็ได้
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็ไอ้สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันมาสมบูรณ์เมื่อฟังอาจารย์อัดกับอาจารย์กุ้งได้เติมเต็มแล้วก็วางประเด็นเหล่านี้ลงมา พี่อัดครับสิ่งที่เรามาช่วยกันต่อภาพจิตรกรรมฝาผนังและถอดปริศนามันออกมา จนได้คำตอบแล้วเนี่ย ถ้าคนรุ่นเราคนรุ่นปัจจุบันเดินเข้ามาในโบสถ์หลังนี้พี่อาจอยากให้เขาใช้งานจิตรกรรมฝาผนังชุดนี้อย่างไรครับ
อย่างแรกนี่คือขออนุญาตพูดถึง หลักสูตรการศึกษาของประเทศไทยก่อนนะครับเราได้เรียนดาราศาสตร์ตั้งแต่ป.1
ครับ
จนถึงม.6 อยู่ในหลักสูตรการเรียนแต่ในตำราของกระทรวงศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องดาราศาสตร์แบบสากลแบบฝรั่ง เรื่องดาราศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยไม่มีเลยเรื่องกลุ่มดาวนักษัตริย์หรือกลุ่มดาวแบบไทยๆเนี่ย มันเหมือนกับมันมีการขาดช่วงอย่างเราเข้ามาในเนี่ย ถึงจะมีชื่อบอกก็จริงอย่างเนี้ยอัศวินี
เราก็ไม่รู้จักอยู่ดี
มันก็คืออัศวินีคุ้นๆว่าอัศวะอัศวะอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่มีสอนในหลักสูตรหนังสือดาราศาสตร์
เท่ากับว่าที่นี่เป็นห้องเรียนดาราศาสตร์ไทยที่ดี
ไม่มี ดีมากบางคนอาจจะมองว่าเรื่องดาราศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องดาวที่มันอยู่ไกลออกไปจริงๆมันไม่ไกล อย่างสมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม มาจากชื่อกลุ่มดาว
อื
นะครับกลุ่มดาวตุลหรือกลุ่มดาวคันช่าง
ม
ครับ
เนี่ยนะครับแต่ละเดือนก็มาจากชื่อดาวหมดเลย โดยธรรมชาติเนี่ยเราก็อยู่บนดาวดวงหนึ่งก็คือดาวที่ชื่อว่าโลกมันใกล้แต่เหมือนไกลเรารู้สึกว่าดาวมันไกลเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเชื่อมโยง ดวงดาวกับตัวเราที่จริงเรากับดวงดาวเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันตลอดแต่เวลาเข้ามาในโบสถ์เข้าวิหารที่มีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับดาวเนี่ยเราก็เหมือนว่าภาพมันสวยเฉยๆภาพสวยแล้วก็จบแค่นั้นแต่ว่ามันมีความหมายที่ลึกซึ้ง ก็คือมันยังมีปริศนาอะไรหรือยังมีอีกหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ในนี้อีก
ที่ คนดูดาวต้องมาถอดรหัสต่อไป
ครับ
อืม
นะครับ คนดูศิลปะล่ะ
ชอบอย่างหนึ่งค่ะก็คือคนโบราณคิดละเอียดในเชิงที่เอาสิ่งที่ยากมาทำให้ง่ายถอด คติธรรมที่ซับซ้อนหรือว่าเป็นธรรมะชั้นสูงมันคล้ายๆเอานามธรรมมาทำเป็นรูปธรรมนะแต่ก็ไม่ใช่ถึงนามธรรมทีเดียวแต่ว่าความเป็นรูปธรรมตรงนี้สัมผัสของมนุษย์เนี่ยศิลปะเข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้วเพราะคนชอบสิ่งสวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาในพื้นที่อะค่ะมันจะเห็นความงามของเทวดาของสวรรค์ แต่อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อลงมาเนี่ยเราจะมีนรกภูมิซึ่งภาพนรกภูมิที่นี่เนี่ยก็จะให้เห็นเหมือนกันว่ามัน feeling มันแตกต่างสีที่ใช้เนี่ยก็จะใช้สีที่เข้ม
ดำมืด
ที่ดำมืดที่หม่นที่หดหู่ มนุษย์เราเลือกได้เลยทันทีว่าเราอยากจะไปอยู่ตรงไหน เราโชคดีเหลือเกินนะที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ตรงนี้อยู่ใกล้ชิดพุทธศาสนาด้วยแล้วเราจะทำความดียังไง เราทำแต่สิ่งดีงามเราคิดดีเรามีทัศนคติที่ดีพลังของสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะไปสู่คนรอบๆข้างแล้วมันก็ทำให้สังคมได้น่าอยู่ขึ้นนะคะ
ครับ ผมอยากจะย้ำสองคำ คือคำว่าประกอบกับประธาน จิตรกรรมทั้งหมดเนี่ยโอ้โหคุณมายืนอยู่เถอะรอบตัวคุณนี่เทวดาและสวรรค์นะครับมันเป็นฟากฟ้ามันคือสวรรค์ เทวดาเต็มไปหมดเลยแต่คุณดูน้ำหนักของการวางภาพให้ดีเถอะเทวดาประกอบ พระพุทธเจ้าประธาน ทั้งหน้าและหลังคุณนะครับทั้งพระประธานที่นั่งเป็นองค์ทั้งจิตรกรรมโปรดพุทธมารดาข้างหลังและเมื่อคุณกลับหลังหันจะเดินออกไปคุณก็จะเห็นพระพุทธเจ้าเปิดโลกให้คุณดู พระพุทธเจ้าจึงเป็นประธานของเรื่องเล่าที่นี่และเป็นคำตอบในฐานะผู้ทำทางคือท่านแผ้วถางเส้นทางสู่การหลุดพ้นเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเข้าใจจักรวาล ทำทางเสร็จแล้วท่านเดินนำทาง และท่านก็บอกทาง เพราะฉะนั้นเทวดาไม่ได้กำหนดคุณ คุณกำหนดตัวคุณเองนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกท้ายที่สุด
ตัวเอง
ประธานของชีวิตคุณนะคือกรรม ถ้าคุณใช้ปัญญาเป็นเครื่องนำทางคุณจะรู้กรรมของคุณก่อน ที่คุณจะลงมือทำมัน นี่คือกุญแจดอกสุดท้ายที่แขวนอยู่หน้าประตูทางออกของโบสถ์วัดราชนัดดารามกรุณาหยิบแล้วเดินออกไปเอาปัญญาประกอบการดำเนินชีวิตของท่านทุกลมหายใจครับ